ในรอบนี้เรามาเจาะลึกเกี่ยวกับตระกูลปีศาจที่คอยดูแลนรกกันบ้าง อย่างตระกูลที่มีชื่อว่า Ars Goetia จากเรื่อง Helluva Boss เพราะนี่คือ Character Story Ars Goetia เป็นราชวงศ์ของเหล่าทูตสวรรค์และปีศาจชนชั้นสูง ซึ่งจะปกครองเหล่าปีศาจเฮลบอร์น และพวกเขาก็ยังทำหน้าที่เป็นผู้ทำนาย ผู้ส่งสาร และก็ผู้สังเกตการณ์โลกมนุษย์ให้กับลูซิเฟอร์มอร์นิ่งสตาร์เจ้าแห่งนรก ซึ่งนอกจากนี้พวกเขายังเป็นผู้ที่คอยดูแลกฎระเบียบแห่งนรกอีกด้วย ตระกูลโกเอเทียส่วนใหญ่สืบเชื้อสายมาจากราชาไพมอน ซึ่งเป็นทูตสวรรค์ที่ตกสวรรค์และเป็นบิดาของเหล่าปีศาจโกเอเทียทั้ง 72 ตน ตระกูลโกเอเทียเป็นตัวแทนของชนชั้นสูงในระดับชั้นทางสังคมของนรก ซึ่งจะเหนือกว่าตระกูลเฮลบอลทั่วๆไป ซึ่งนอกจากนี้ตระกูลโกเอเทียนั้นยังมีความเหนือกว่าเหล่าคนบาปและ Overlord of Hell อยู่อีกด้วย ตระกูลโกเอเทียนั้นถือว่าเป็นตระกูลที่มีอำนาจและมีอิทธิพลเป็นอันดับ 3 ของนรก ซึ่งจะรองมาจากตระกูลเฟเดริกและมอร์นิ่งสตาร์ Ars Goetia นั้นเป็นกลุ่มปีศาจที่รับการยกย่องว่าเป็นผู้ช่วยและเป็นผู้ประกาศข่าวให้กับลูซิเฟอร์มอร์นิ่งสตาร์ซึ่งพวกเขาภาคภูมิใจในสิ่งนี้อย่างมาก โดยวัตถุประสงค์หลักของพวกเขานั่นก็คือการรักษาสมดุลของวงแหวนทั้ง 7 ในขณะที่ต้องปกป้องอาณาจักรมนุษย์ไปด้วย ตระกูลโกเอเทียนั้นได้ทำการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับบทสวรรค์ สังคม และการทำนายอาณาจักรของมนุษย์ ซึ่งพวกเขามีความขยันขันแข็งและรวบรวมข้อมูลเชิงลึกเพื่อมีค่าให้กับราชานรกของพวกเขา และในบางครั้งพวกเขาก็ต้องทำการแทรกแซงกิจการของมนุษย์โลก อย่างเช่นในกรณีของสโตราที่สั่งให้กลุ่ม IMP นั้นไปกำจัดนักการเมืองที่จะทำให้โลกร้อนนั้นลดลง และนอกจากนี้ตระกูลโกเอเทียนั้นยังมีข้ารับใช้อยู่อีกมากมาย แต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในอาณาเขตของพวกเขาเอง ตระกูลโกเอเทียนั้นให้ความสำคัญสูงสุดกับสถานะและการสืบทอดมรดกของพวกเขา ซึ่งภายในตระกูลนี้ความเป็นชนชั้นสูงจะต้องครองราชย์และบทบาทหน้าที่ของทายาทจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาอำนาจและความโดดเด่นของพวกเขา และการได้มาซึ่งผู้สืบทอดในตระกูลโกเอเทียนั้นก็มีได้หลายรูปแบบ เช่นการสมรสที่จัดเตรียมไว้แล้วล่วงหน้า และแม้กระทั่งความสัมพันธ์แบบร่วมประเวณีระหว่างพี่น้อง ซึ่งความมั่นคงของพวกเขาในการยึดมั่นในโครงสร้างลำดับชั้นของนรกนั้นไม่เปลี่ยนแปลงมาหลายปีแล้ว ซึ่งมันก็ส่งผลให้เหล่าปีศาจโกเอเทียที่มีใจให้กับเหล่าปีศาจชนชั้นต่ำนั้นเป็นเรื่องที่น่าอับอายอย่างมาก และถึงแม้ในนรกนั้นจะมีการแบ่งชนชั้นกันอยู่แล้ว แต่เหล่าปีศาจโกเอเทียนั้นก็ยังมีการแบ่งชนชั้นของพวกเขาเอง ซึ่งชนชั้นเหล่านี้นั้นก็จะแตกต่างกันออกไปตามความรับผิดชอบ ซึ่งลำดับชนชั้นเหล่านี้ก็จะประกอบไปด้วย กษัตริย์ ดยุค เจ้าชาย หัวหน้าขุนนาง ขุนนาง และแม้กระทั่งอัศวิน และก็ประชากรส่วนใหญ่ของตระกูลโกเอเทียนั้นจะแบ่งออกเป็น 2 ชนชั้นหลักได้แก่ เสาหลักทั้ง 72 ตนและเลเซอร์คี โดยภายในการแบ่งเหล่านี้นั้น เสาหลักทั้ง 72 ตนจะประกอบไปด้วยบุคคลสำคัญ เช่น ราชาไพมอและลูกหลานของเขา ซึ่งพวกเขานั้นจะมีพลังและอำนาจที่สูงกว่ากลุ่มของเลเซอร์คีแต่แม้ว่าจะมีตำแหน่งที่ต่ำกว่าแต่กลุ่มเลเซอร์คีนั้นก็ยังมีสถานะเป็นราชวงศ์ภายในอยู่ดี ตระกูลโกเอเทียนั้นมีความสามารถในการสังเกตการณ์และการเดินทางไปยังโลกมนุษย์โดยใช้ตำราเวทมนต์หรือที่เรียกกันว่ากริมมัว โดยที่ตระกูลโกเอเทียนั้นจะใช้กลอุบายในการล่อลวงชาวโลกในการที่ให้พวกเขานั้นขายวิญญาณให้กับลูซิเฟอร์เพื่อที่จะแลกกับพลังอำนาจความรู้และความมั่งคั่ง และเมื่อใดที่มนุษย์นั้นได้ขายวิญญาณให้กับเหล่าโกเอเทียไปแล้วก็จะรับประกันได้เลยว่าวิญญาณเหล่านี้นั้นจะกลายเป็นขุมสมบัติของลูซิเฟอร์ในที่สุดอ๋อที่จริงผมก็น่าจะพูดผิดไปหน่อยอย่างเช่นในตอนแรกที่ผมบอกว่าเราตระกูลโกเอเทียนั้นจะคอยปกป้องเรามนุษยชาติแต่มันก็คือการทำให้โลกมนุษย์กับนรกนั้นมีความสมดุลมากขึ้นโดยถ้าเราโกเอเทียนั้นได้ทำการฆ่ามนุษย์มากเกินไปมันก็อาจจะเกิดปัญหาในโลกของนรกได้หรือถ้าตระกูลโกเอเทียนั้นไม่ได้สร้างปัญหาให้กับโลกมนุษย์มากพอมันก็อาจจะมีผลลัพธ์ที่ตามมาก็ได้ซึ่งการกระทำอะไรบางอย่างบนโลกมนุษย์ของตระกูลโกเอเทียนั้นต้องมีการระมัดระวังตัวอย่างมากไม่งั้นอาจจะสร้างความชิบหายมาได้ แต่สมาชิกบางคนของตระกูลโกเอเทียนั้นก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรแต่จะส่งปีศาจตนอื่นไปสร้างปัญหาแทนมากกว่า อย่างเช่นในกรณีของเหล่าปีศาจสคิบัสที่สามารถไปยังโลกมนุษย์ได้ซึ่งหน้าที่ในการทำงานของเหล่าสคิบัสนั่นก็คือสร้างความเสื่อมโทรมในทางศีลธรรมแล้วก็ไม่อนุญาตให้ไปสร้างความเดือดร้อนอย่างอื่นได้ และมันก็ยังจะมีอีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือกรณีของสโตราที่สั่งให้กลุ่ม IMP นั้นไปฆ่านักการเมืองซึ่งนักการเมืองคนนี้นั้นก็มีนโยบายที่จะทำให้ภาวะโลกร้อนนั้นน้อยลงซึ่งมันอาจจะส่งผลให้ประชากรในนรกนั้นน้อยลงตามเช่นกันต่อมาเรามาดูกันดีกว่าว่าตระกูลโกเอเทียนั้นในซีรีส์มีใครกันบ้างโดยเรามาเริ่มจากซ้ายไปขวาแล้วกันโดยคนแรกนั้นก็คือวาสโก ต่อมาเป็นแอนเดียฟัส ราชันไพมอน เจ้าชายสโตรัสซึ่งในตอนนี้ก็คืออดีตเจ้าชายไปแล้ว ผู้สืบทอดตระกูลออกเทเวียและสุดท้ายอย่างสเตลล่า และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมสามารถหามาได้เกี่ยวกับตระกูลเอสโกเอเทียถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดไปใดผมต้องขออภัยไว้ด้วย ก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อไม่พลาด Character Story ในอนาคต สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ Yeah.
Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast.